กิจกรรมกลุ่มวิชาสุขศึกษาวันนี้นะคะ ก็มาพบกับกิจกรรมของน้องป .5 กับพี่ป .6 อีกเช่นเคยนะ น้องๆป .5 นะคะ ก็แบ่งกลุ่มนะทำเกี่ยวกับอวัยวะภายในของเพศหญิงและของเพศชายนะคะ ส่วนพี่ป .6 นะคะ ก็ทำเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิงและระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ เด็กๆนะก็แบ่งงานกันทำเช่นเคยนะคะทำการศึกษาข้อมูลนะ ระบายสีตกแต่งนะคะ ตัดชิ้นส่วนนะ แล้วก็ถึงขั้นตอนที่นักเรียนยังไม่เคยทำเลยนะคะ ก็คือการเคลือบร้อนชิ้นงานด้วยพลาสติกใสนะคะ เด็กๆนะก็ตื่นเต้นนะคะ กลัวว่ามันจะหลุดนะในระหว่างที่เคลือบนะคะ ก็ยืนลุ้นกันใหญ่เลยนะ แล้วก็ได้ออกมาอย่างสำเร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะ ก็นำชิ้นงานทั้งหมดนะคะ มาประกอบเข้าด้วยกันนะ แล้วก็มานำเสนองานกันค่ะ เด็กๆเนี่ยก็ต้องเตรียมอ่านข้อมูลมาอย่างดีนะ และนี่ก็คือผลงานของเด็กๆค่ะ